สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน บาดนี้ฮอดบ้านไม้อ่านผักก็ได้พี่น้อง ผัก สิเฮ็ดส้ม ผักบองหน่อไม้ เผาแล้วแหละตัวนั้นกะ เขาสิเอากระซ้ำหน่อยมาใส่เขาว่าเขาลืมหยังลืมหยัง มาพี่น้อง สิเฮ็ดหน่อไม้ส้มผักเมี่ยน คันไม่เฮาผักไว้สิหั่นเฮ็ดน้ำมก
อืม
ต้มเฮ็ดมกน่ะจืดไว้จืดไว้เด้ตำก็แหลก
เข้าเนื้อเข้าเนื้อ
ง่าย เออเว้าแล้วก็บ่ได้ชวนเอื้อนมาก็สิมกใส่หยัง ใบตองก็ได้บ่ใบตองก็เมื่อย มันเป็นตาอยากมกนะใบตอง
ต้มต้มมื้ออื่นกินได้
จืดไว้ได้เฮาผักไว้แบบนี้
ไปตลาดเช้าซื้อเอา
พอแล้วก็พอเฮ็ดไว้เฮ็ดมกเนี่ย เนาะ กินหลายมื้อใดสองสามมื้อผู้ใดมันบ่บูดง่ายเฮาหมกเข้าตู้เย็นไว้เอามาอุ่นกิน
อืมเข้าตู้เย็นไว้ก็
แซ่บ เฮ็ดหมกก็ได้พี่น้องเอ้ยเออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สิเฮ็ดหมก
โอ้
วางแผนใหม่แล้วบ่ต้มแล้ว เอาตัวนี้เฮ็ดหมกเอายอดมันเฮ็ดหมก
เสียงดังแสดๆเสียงหม้อนึ่งเด้อจ้า นึ่งข้าว อยู่ใกล้
แล้วหมอพด คนเอาถ่ายคลิปมื้อเช้าน่ะก็คือว่าคนก็บ่แห้งไปแล้วก็คือว่าดังแท้เนาะ เข้าในคลิปนะนะ
โอ้มัน ก็มันนองสังกะสี
ลาบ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 
มันนองสังกะสี รถก็มาเสียงก็ต้องดัง
มันหันไกลได้นี่อยู่ใกล้มันสิกระทุก นอนก็ไม่แห้งแล้วสุด นอนหลัดแรงอีกแล้วกา กลางคืนก็เดึกมา ตบตบ เสียงเพลง
บักนโม มันจี๊ดคนเดียวมันแล้วมันอยู่ในห้องเดียว
เออ ทำมาแล้วก็ยุงก็เริ่มซุ่มแล้วได้บัดนี้เริ่มเห็บจับ กลางเว้นผัดบ่มีได้ ขับมาจักมาแต่ไส
มาแล้วบ่สบายดีพี่น้อง มาแต่ข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อไปอันน่ะกับอมน พาอมนไปกินอันน่ะกาแฟ พาไปแน่ว่ะ เลยไป
กาแฟอเมซอนบ่
บอกกาแฟบ่แม่นกาแฟอิหยัง
กาลาเต้
ชาไทยชาไทย
ชาไทยบ่ เราคือกาลาเต้ คือเพิ่มอมรเว้า
อันนั้นมันลาเต้ลาเต้กับกาแฟ
ลา
บ้านเขามันมีอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่ลาเต้บุฟไอ้อหยังวะ
ลาเต้
ที่ที่รองลงมา ที่เรากินเขาอ่อนที่สุดตอนนั้นนะกาแฟน้อยเดียว
บ่ได้มื้อนั้นตั้งบ่แซ่บมันซื้อมาสุดที่หลังนี่มอนซื้อมาให้หั่นลาเต้นะ
อืม
เออแซ่บไปกินอยู่
มันบ่เข้มข้นเด้เฮาแนมมันแนมเบิ่งก็มัน
มัน ไปมีกินกาแฟแน่มื้อมันให้ตัวต้องซื้อมาหาโอ๊ยแบบนั้นคือบ่เป็นตาอยากเนาะแบบ
จักจ้างเชฟมาแต่ไสเฮ็ดจักจ้างมันมาแต่ไสบ่ฮู้โคตรบ่แซ่บเลยเบิ่งสีหน้ามันก็คือสิมีแต่นม
แซ่บ มันบ่ได้ใส่กาแฟเลยนะกินมื้อนะฮะบ่ได้มีกลิ่นกาแฟเลย
เออ สไตล์แบบสไตล์แบบนมข้นปั่น
อือ บ่หวานอีกจืดจะแหละอยู่
ขนาดบอกว่าสั่งแบบเข้มข้นหวานมันนะคะ
บัด ตัวอมรซื้อมาให้สุดหลังนี่เออเป็นกินอะไร อีกอันนึงจังว่ากาแฟ
เว้าได้ได้ยันแบบว่ายันคนละคนเฮ็ดกัน
ปอกแล้วก็เอามามาเอามาพี่มาปอกหน่อไม้เผา เฮ็ดส้มหน่อไม้กินแซ่บ
อืมหาเกาออกมาจากเตาเดี๋ยวนี้เจ้าสิจับ
ฮ้อนเลย
ปอกแล้ว
เออปอกแต่มันห่างห่อนอยู่
ปอกล่างมาซอยซอยมามาเฮ็ดนี่
เออหิเอาไปเฮ็ด
เอามา
หาเกาออกมาจากเตา
เอามือนางเฮ็ดเลย
ได้
ซอยซอยแล้วก็คั่นไว้มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้ออื่นยังบ่เป็นกินมื้อฮื้อพุ่นล่ะ
นะมือฮ้อน ตุ้ยหันสิซุปนอนนอหนึ่งค่ะมันว่าหา
เออ
แต่นอนนี่แหละ
สิสุปก็เอามาซอยมาต้มนำกัน
เออต้มก็ต้มมันยังห่อนเฮาบ่จับดอกอืมซอยแต่ละคนละห่อน
แล้วก็จังแบ่ง
มือโปรมือโปร
เฮ็ดได้หลายเมนูหน่อไม้นี่บ่แม่นว่า
สบายป่าลุง
มก ซื่อๆแล้วน้ำมันมาใส่
คั่วได้ ตั้งแต่หมกมื้อนี้บ่ได้หมกได้นี่
เขาก็บ่อยู่แต่ว่าเขาก็บ่อยู่ ว้าวอยู่ว่ามันฮ้อน
เร็ว ไปเอาตะกร้ามาหาตะกร้าสีฟ้าตุ้ยเก็บนี่ใส่ มันล่างมาแล้วก็ซอยนึ่งข้าวแล้วแล้วก็ ต้มหน่อไม้ซอยไม่รู้ซะก่อน ต้มหน่อไม้ ในตู้เย็นเรามีปลาทูข้าวมดบ่ กินปลาทูล่ะสิกับส้มผักตำบักแตงมาแลง โอ้ยกระสั้นน่ะตุ้ยกูพามึงไปอัน
ไปใส่
ไป ทีซี
พี ซี พีซี
ที
คืออหย่าง
เนี่ยก็ ซีพี พามึงไปกินแหละจุ่มจีนแหละ เออ
อ๋อหมายถึงสื่อนะฮะ
เออ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนะ
เสร็จโต๊ะเลยเราจะลากเอาไหม จะโต
โอ้ย
เลยไม่ได้ คือให้กินแล้วว่าออกมาแล้วแม่ทางหลังเดี๋ยวมา
ไปแส่อีแม่อี
ยังบริบาลแล้วกู
แม่หุ่นออกมาแล้วโห
ตื่นเลยดินอนตื่นเสียงหายนะ เดียวนึงนอน
ว่าตุ้ยมึงบอกกูไป
จากไปเข็ม
เนี่ยบอกไปเออแล้วกูไปแล้วกูก็ไป
ไปแล้วก็บอกอีบุญใส่เสื้อผ้า
เออเห็นอีเออเห็นใบบุญใบบุญปลาเปื้อแล้วก็บอกอีหมุกให้มันอันนั้น
แล้วก็ลืมเข็ม
เออแล้วกูก็ลืมบันกูก็มานั่งก่อน
อีกสองนาทีค่ะ
เบิดแล้วยังไม่แล้วง่ายดอกยังหลายแท้
ง่ายแล้วก็อันนี้ก็จังคาซอยอยู่แม่เอ้ย ซอยนี่ได้บ่สิผักซอย
เยอะ
แล้วหม้อมาไปบอนมาใส่หน่อไม้
แก่แก่
แบ่งสุกน้ำเห็ดส่งหน่อไม้มันก็หลาย มีหนังมีหนังหมูใส่หนังหมูใส่ เอาหม้อมาใส่เด้สิต้ม
ไพ่มันมอนเมื่อแล้วบ่ไพ่นะมอนหมดแล้ว
ยัง
ไข่เขาหมดแล้วเพราะ
มาแต่
เดี๋ยวซื้อ
โอโต้ตื่น
พอดีแล้วบัดนี้แม่เอ้ยเฮาก็ได้ไอ้ลูกเขาตื่น
ค่ะ
แล้วพี่น้องพอดีได้กระถางหนึ่งค่ะแล้วก็หลายค่ะ
พอ สองยอ
สองหน่อ สองยอดอันนี้ให้คักผู้อันนี้ก็สองยอด <laughs> เครื่องกระซ้ำดำยังเต็มกระซ้ำดำยังไม่ได้แล้วเลย
บ่
เออ
เออสุกแซ่บแล้วหน่อไม้อันนี้ สุกมันเอาหมดบ่
เดี๋ยวจะจงไว้นะ
มื้อนั้นหน่อไม้เพียงสุกมื้อ
มีแต่พิษกันพิษกัน
ตัวนี้ละสิอันยังยับต่างหากในตัวนี้เพราะว่าสิเห็ดมก เฉพาะตัวนี้ฮะ
สามอันบ่
เออ เฉพาะตัวนั้นฮะอันนี้ละเห็ดสุ่มและตัวบองนี่ อันนี้ได้สาเหตุได้สตัวนี้น้อยนี่
ใส่บนนั้นก็ได้
อันนี้นี่บ่ บ่หลายโพดตัวนี้พอละใส่นี่ละเห็ดหน่อไม้ส้มนี่ละ
เดี๋ยว
ใกล้สิ พออยากจัดเห็ดแบบสิพอสิเห็ดเห็ดวงมนบ่ ยุ่งนี่ก็ป้าแมงวันอยู่มือมัน
บ่เบิดดอก
ช่วงซนอยู่ ลายกับลายตุกเนาะ มันมันซีนลายได้อันนี้ค่ะคันแม่นลักษณะแบบป้านะปลานินเถอะปลานินเนี่ยกระซังมีหัวหางกระซีนลาย <laughs> อันนี้ก็ปลาใหญ่กระซีนลายกัน
หน่อหนึ่งกินได้ทั้งนี้
อันนี้ยังบ่ซ้ำหน่อไม้อันนั้นหน่อไม้ไผ่ตรงน่ะแห้งใหญ่
ตัวสำคัญบ่
ไม้ไผ่ว่าเออซั่นน่ะ
ไม่ไปบ้านที่บ้านเฮา
บ่แม่นไม้ไผ่บ้านก็ต่างหากอันมันมันเปลือกมันสีแดงๆก็เป็นขนอันนี้ค่ะไผ่ตรงก็จะอ่องใช่บ้านเฮาละห้องไผ่หวาน
บ่
ใหญ่ใหญ่กว่านี้อีกใหญ่กว่าหน่อไม้กินซุ่มนี่อีก ใหญ่ลื่นอีก เมื่อยเลยได้พี่น้องเอ้ยยำไปยำมานี่ก็ได้ อืม หักเมื่อยก็ได้เห็ดนั่นแหละกระทืนละ กระทืนเอามาแล้วก็เห็ดนั่นแล้วจ้ะเพราะว่ามันสิเห็ดหลายเมนูพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็สิได้ลาไปเลยเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อยุ่งกับพ่อยุ่ง กดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย บ๊ายบาย